สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำคบนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำคบ ขึ้นต้นไม้นะ ไปเจอมิ้มรังนึงครับผม คือมันสูงนะ สูงเนี่ยต้องทำคบนะครับผม แล้วก็ เสียบไม้เล็กๆ จุดแล้วก็แหย่เข้าไป พยายามเอาควันเนี่ยให้โดนรังมิ้มนะครับ มันจะได้หดนะ อย่าขึ้นไปใกล้ๆเกินนะ ช่วงนี้จะดุมากนะครับผม ไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มนะครับ ตอนนี้หนาวนะครับ บางรังต่อยหนาวเลยนะ ต่อยนัวนะฮะ บางทีควันก็แค่ประทังนะครับ อันนี้เจอไว้รังนึงนะครับ หลังจากที่ไป จ่ายค่าน้ำเมื่อกี้ ไปไปดูมาลังนึงก็ไม่ได้ตัดนะครับผม เพราะว่าน้ำมันน้อยนะฮะ มันเริ่มจะดูดน้ำบ้างนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าดอกไม้ใหญ่เริ่มน้อยนะครับ เหลือแต่ประดู่ออกเป็นบางวัน แล้วก็เว้นไปสองวันอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆน้องๆนะครับผม อันนี้คือ ต้นกล้วยหรือว่าใบกล้วยที่มันแห้ง แห้งจริงๆ หล่นจริงๆนะ ไม่ใช่เอาที่แขวนอยู่ตามต้นนะครับ กาบ กาบที่แขวนนะนะฮะ ไม่เอา อันนั้นคือแห้งไม่จัดนะครับผม เราเอาที่มันเป็นเนี่ย ต้นแห้งก็ได้นะครับผม มา มาฉีกให้มันเป็นฝอยสักหน่อยหนึ่ง ตีผึ้งก็ได้นะครับผม ส่วนมากผมจะใช้แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มัด ตอนมัดตอนแรกนะครับผม เรามัดพอ หุ้มด้วยหญ้าสดนะนะ อันนี้ใบตะขบนะครับ หุ้มด้วยหญ้าสดพอ หลวมๆตอนจุดตอนแรก แล้วมาทางนี้นะจะแน่นนะครับ แล้วก็แน่น แน่นไปจนถึงที่สะพายนะครับ พูดถึง คบตีผึ้งนะครับผม ก็คือทำง่ายๆนะครับ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นหญ้าอะไรที่มาเอาหุ้มนะครับ หาอะไรได้เอาอันนั้นเลยครับผม แล้วก็หญ้าแห้ง ก็อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่า ต้องเป็นใบตองอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมไปป่าผมจะไม่พกไปนะครับผม คือเจอผึ้งตรงไหนเนี่ยผมก็จะหาหญ้าแห้งแถวๆนั้นนะครับ เอามามัดนะครับ แล้วก็หญ้าสดก็บางทีก็แขนงยูคาใบ ใบยูคาอะไรเงี้ย หรือต้นสะเดาแตกใหม่ๆ ใบสะเดาก็ได้นะครับผม ไม่จำกัด สาบเสือก็ได้ครับผม หญ้าอะไรก็ได้ที่มามัดให้มันเกิดควันนะครับ ตีผึ้งอย่าใช้ไฟลุกนะ เพราะว่าผึ้งไม่ได้กลัวไฟลุกนะครับผม เราใช้ควันดีกว่า ผึ้งกลัวควันนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวขอมัดฮะ อ่าเนี่ยครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้คบตีมิ้มสูงของผมนะ ถ้าเป็นคบตีผึ้ง ก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ใหญ่ก็มัดในทรงนี้นะครับผม มัดหนึ่งปอกที่แน่น แล้วก็เสียบ สาย สายตะพายนะครับผม ที่เราจะสะพายบ่านะฮะ แล้วก็มัดตรงนี้ให้แน่น ตรงนี้ให้แน่น ตรงนี้ให้แน่น หลวม หลวม หลวมนะครับ ก็คือตอนจุดตอนแรกเนี่ย สังเกตนะฮะ ว่ามันบาน เป็นลำโพงนะครับผม เวลาจุดก็ตั้ง ตั้งลงอย่างนี้นะฮะ ให้ไฟมันสวนขึ้น มันจะเกิดควันนะครับ เวลาผึ้งต่ำๆหรืออะไรเงี้ย พอควันเยอะๆเราก็กระดกกระดกปุ๊บขึ้นมาไวๆแบบเนี้ย มันก็จะส่งควันที่ขึ้นมาแล้วนะ ให้ไปถึงรังผึ้งอะไรประมาณนั้น คือให้มันแตกไปเลยนะครับผม อย่าให้ผึ้งแตกเองนะฮะ ถ้าผึ้งแตกเองเนี่ยมันหวนมาต่อยเรานะครับ อันนี้สาธิตตีผึ้งใหญ่ด้วยนะครับผม ไปครับผม ไปดูมิมกัน สูงอยู่นะฮะ อยู่กับต้นมะขามครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเอามิมที่เจอไว้นะครับ ก็รังใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูหัวน้ำกันนะครับ ว่าให้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูมิมกันครับ เนี่ยผมรังมิม ก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่พ่ออยู่ตรงนี้ก็ต้องใช้ไม้แหย่ขวานเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกกับต้นไม้ก็ลื่นนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูหัวน้ำกันข้างล่างครับผม เหมือนหัวน้ำจะสวยนะครับ เห็นอยู่
อ่าผมขึ้นมาถึงแล้วนะครับ สูงอยู่นะครับ แล้วก็ ขอโทษนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นผึ้งสูงๆกว่านี้จะไม่ใช่ ถ้าเป็นผึ้งต้นไม้อื่นนะครับผมจะไม่ขึ้นเลยนะ จะไม่ไต่มา แต่นี่เป็นต้นมะขามนะครับ พอดีแล้วก็ไม่ยื่นจัดนะครับผมก็เลยโอเคเอาได้ กิ่งแบบนี้มันก็อันตรายอยู่นะครับผม เดี๋ยวตัดมาดูครับ
นี่ครับผม หัวน้ำสวยดีครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างล่างอีกทีนะครับ แบบชัดๆนะครับผม
ผมจะแย่นะครับ เพราะว่าขาสั้นแขนสั้นครับผม เอาแล้วครับ พอได้แล้วฮะ อันนี้ผมเจอไว้นะครับผมแต่มันลืมนะฮะ แต่ก็หลายวันอยู่ครับผม ถึงจะลืมก็โอเคนะครับ เนี่ย ก่อนเขย่าครับผม โอ้รังกำลังกินนะฮะ มีต่อยครับผม แขนสั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวขอล้างด้วยนะวันนี้นะครับผม ขอเป็นบางส่วนนะครับ อันนู้นให้ปลานะครับ <laughs> ข้างล่างเป็นปลานะฮะ นั่นเลยนะครับ อืม สวยงามนะครับผมน้ำผึ้งน้ำมิ้มเดือนห้านะครับผม
นี่ครับผมหัวน้ำ ก็ใหญ่ครับปิดตา นะครับ สวยครับผม
อ่าลงมาเรียบร้อยครับผมหัวใหญ่นะ โอ้โหแต่ล้างคอนะครับผมมันสูงก็เลย วันนี้อยู่ว่างๆก็เลยพาพี่มิวออกมา แต่นี่เจอไว้กับมนุษย์ป้าแต่ลืมนะครับผม ลืมมิ้มรังนี้ได้นะครับ มาครับพี่มิวนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววัดมาตรวจ
ไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงถุงสะอาดนะครับผม สวัสดีครับ